ห้าแมวที่มีขนาดตัวใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่เกินไปไม่รู้ ไปดูกัน แมวเบงกอลน้ำหนัก ห้าถึงเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร นี่มันน้องๆเสือดาวเลยนะเนี่ย กับน้องเหมียวที่มีลายจุดสะดุดตาที่มากับขนาดไม่ธรรมดา โดยจุดเริ่มต้นของน้องเบงกอลเป็นผลจากการผสมพันธุ์แมวบ้านขนสั้น และแมวเสือดาวขนาดเล็ก โดยจุดเด่นของน้องเบงกอลคือขนลายจุดหรือลายหินอ่อน ตัดกับขนลำตัวอย่างชัดเจน แต่เห็นขนาดตัวแบบนี้น้องไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกนะ เพราะแมวเบงกอลเป็นสัตว์ที่มีนิสัยน่ารักอ่อนโยน เป็นมิตร บวกกับเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่เฉลียวฉลาดที่สุด น้องจึงเป็นแมวที่เลี้ยงสนุกและฝึกง่าย ถึงแม้จะพลังเยอะไปหน่อยก็เถอะนะ แมวไซบีเรียน น้ำหนัก ห้าถึงสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร แมวสายพันธุ์ยักษ์สุดหายากที่มีลักษณะคล้ายกับแมวเปอร์เซีย โดยน้องเป็นเพียงแมวป่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในแถบไซบีเรียของรัสเซีย และเริ่มเป็นที่รู้จักในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อน้องถูกนำไปเลี้ยงในกลุ่มคนชั้นสูงทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา โดยจะมีนิสัยขี้เล่น ร่าเริง ขี้อ้อน และฉลาด เข้ากับเด็กๆได้ค่อนข้างดี หากใครอยากรับเลี้ยงแล้วก็ต้องมีห้องหรือบ้านที่มีอุณหภูมิเย็นนิดนึงนะ เนื่องจากขนของน้องจะยาวและหนาเป็นพิเศษในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นหรือในฤดูหนาว และขนจะสั้นและบางลงเมื่ออุณหภูมิอุ่นขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นถ้ารับน้องมาแล้วก็เตรียมตัวเรื่องค่าไฟหน่อยละกันนะ แมว Norwegian Forest น้ำหนัก หกถึงสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง ยี่สิบสองถึงสามสิบ เซนติเมตร แมวขนฟูสุดน่ารักจากประเทศนอร์เวย์ที่มากับขนาดเบิ่มๆทีเดียว โดยน้องเป็นแมวสายพันธุ์โบราณที่มีหลักฐานการกำเนิดขึ้นมากว่า ห้าร้อย ปีแล้ว น้องจะมีขนฟูเป็นลักษณะกึ่งสั้นกึ่งยาว มีสีเทา สีลายน้ำตาล หรือสีดำสลับขาว ถึงแม้จะเป็นแมวที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ แต่ก็ขี้เล่นและอ่อนโยน รักเจ้าของ สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้แต่อย่างไรก็ตาม น้องก็เป็นแมวที่เต็มไปด้วยพลังงาน เราจึงควรจัดของเล่นและพื้นที่ที่กว้างให้พอสมควร ไม่งั้นห้องนั่งเล่นของคุณอาจจะกลายเป็นสังเวียนระบายอารมณ์ของน้องก็เป็นได้ แมวสวาน่า น้ำหนัก หกถึงสิบเอ็ด กิโลกรัม ส่วนสูง สามสิบห้าถึงสี่สิบสาม เซนติเมตร นี่มันเสือดาวเวอร์ชันย่อส่วนชัดๆ กับแมวสวาน่าที่มากับลำตัวขนาดใหญ่และเรียวยาว มีขนขนาดสั้นสีน้ำตาล พร้อมลายจุดสีดำหรือเทาเข้มน่าสัมผัสโดยน้องเกิดจากการผสมระหว่างแมวบ้าน เสือดาว และแมวป่าแอฟริกัน และถึงแม้น้องจะเป็นมิตรและแสนรู้ขนาดไหน แต่ด้วย ดี เอ็น เอ ความเป็นสัตว์จากแอฟริกา ทำให้คุณต้องดูแลเป็นพิเศษซะหน่อย น้องต้องการพื้นที่ในการวิ่งเล่นทุก สิบถึงสิบห้า นาทีในทุกๆวัน อีกทั้งยังต้องหมั่นพาออกไปเดินเล่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อผ่อนคลาย จะได้ไม่ต้องไปวิ่งพังข้าวของในบ้านของคุณนั่นเอง แมวเมนคูน น้ำหนัก เจ็ดถึงสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง สามสิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร นี่คือแมวที่ขึ้นชื่อว่าตัวใหญ่ที่สุดในโลก โดยน้องมาพร้อมกับขนที่ยาวและหนาแน่น มีความแข็งแรงกำยำ มีหัวที่ใหญ่ หน้าผากกว้าง ใบหูใหญ่และตั้งตรง โดยจะมีขนขึ้นที่ปลายหูคล้ายกับแบทแมน โดยชื่อเมนคูนมาจากถิ่นกำเนิดของน้องในรัฐเมนของสหรัฐอเมริกา จึงได้คำว่าเมน ส่วนคำว่าคูนมาจากลักษณะภายนอกของตัวแรคคูนนั่นเอง โดยนิสัยของเมนคูนนั้นจะอ่อนโยน เป็นมิตร ขี้เล่น แถมยังว่านอนสอนง่าย ไม่กลัวคนแปลกหน้า และถึงแม้น้องจะตัวใหญ่ที่สุดในโลก แต่ด้วยความขี้อ้อนของน้องก็ทำให้เหล่าทาสตกหลุมรักได้ไม่ยากเลย ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ